รู้ได้ไหมอู้
ตอนออกเลยมันสิได้ตัด
เอาถามมันให้ตัวหลบขึ้น
หูมันหน่อยเฮ้ย
เนาะ
หูจะพอหูโต
วันนี้พามาชมการดึง
จะลงคลิปให้ฉันเลยเด้อ
ฮะ
ลงคลิปให้ฉัน
อะไรนะ
ลงคลิปให้ได้
รอ
เลยมัดยังไงมันอยู่
เออ
ฉันมีกันเป็นเพื่อน
มันก็อยู่แล้ว
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถเกี่ยวซิ่งนะครับ
เราไม่ต้องทิ้งไว้เออมันก็รู้ทุกแต่ว่าเองมัน
ปานเจริญการช่าง
มันบนน้ำบนนอนอ่ะ
มาดึงส.ทวีนะครับ
บนน้ำนี่เดี๋ยวลองตึง
เจ้าช้างเล่นตัวเองแล้ว
มึงอย่าโฆษณาไรหนุ่ม
คุด คุด คุดเงาตาลออกเองมาชมเอง
ใช่ผมตามคลิป เอาไปแย่ไปไร
พอพอพอ ขาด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  ถอยไหมถอยไหมพี่วาดถอยมาก่อน มันขาด ราสายมันยังขาด โอ้ มันขาดรอยเก่ามันเลยเนี่ย
ถอยมา กำลังขึ้น
โอ้ ตายเลย
เอาทางนาลองเอาทางนาดูลากมา
มันจะขึ้นอยู่ตะกี้เนี่ย มันขาดก่อน ตอนนี้เอารถตัวเองมาดึงเจ้าช้างนะครับ เอาหลังแหละ มันติดคาน มันติดคานไฮดรอลิก เอาหลังแหละ ที่ขึ้นเรา
ไม่ได้มัดไปทางแขวนนะ
มันจะขาดไหม
หมดพูดถึงหูไงขาด
เนาะ ต้องเอาโตมา
เฮ้ยมันมีได้ขาดก็หูได้กี่มันขาดรอยเก่ามัน
มันขาดรอยโต๊ะ
มันขาดรอยที่ว่ามันจะขาดเลยนั่นน่ะ
รอยเกี่ยวๆนี่
อืม
คือเอาไปหน่อยเออ
ถ่ายหน้าคนขับได้เลยเดี๋ยวนี้พูด
แม้วันนั้นยังไม่ขับวันนั้นยังไม่ขับไม่โคดึงมาอยู่เลย
ตกใจซะด้วย เฮ้ยไม่รุดออกมาทำหนึ่งรุดออก
มัดมีรถง่ายดูเชือกมัน
มีรุดดอก
มัดคำมันเชือกทับกันนิดเดียวก็อยู่แล้วเชือกมันนี่มัน
เชือกวนเนาะ
อุ้ยที่เขาจากแกอยาก
ตัวมันก็พอมัน
ปาดเลย
มันหายใจยิน
มันกันไหลส้น
นี่ไอ้ปากอะไรสดเลย
ลงแล้ว
มึงลงนะ
แกโดนลูกน้องมันเล่นแล้ว
ลูกน้อง
ลูกน้องปักเลยลูกพี่ได้ไงเนี่ย
บ่แล้ว บ้านเดียวกันก็ต้อง
เฮ้ยแกตอนเขามาไต่นี่น่ะ
คุณนายใหญ่
ยังเอาขึ้นไก่ไม่ได้
ไอ้มืดแล้ววะ
เท้าขึ้นเด้อเท้าเด้อ
ช่วยกันนะป้า
นิดเดียว
ปานกระโซ
นี่ก็ตัดอย่างเดียว
ก้าวอยู่ไหม
มันสั้นเลยแหละที่นี่
ก้าวอยู่ไหม
อยู่ไปขึ้นแท้ๆที่นี่ คอยเด้อบอกกูได้ ดูได้กู
ให้มันตึงก่อน
ปัก ไปไว้ขอไฟขอไฟงัว
แค่นี้แมวไก่ก่อน
โอ้โห
ไปเลย
พอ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 
แป๊บเดียว
มันจะขึ้นอยู่ ก็มันขาดเฉยๆตะกี้น่ะ
เดินปิดเลยเดินปิด
เอาออกไม่ได้นะ
ก่อนมาถูกเอาแต่ละไอ้นะมัน
เกี่ยวปากเลยออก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 ไหม
อันนี้เด็ดไม่ออกเลย อันนี้เด็ดไม่ออก
เอาใครมัดละ
มัดเงียนทะเลอย่างนี้ตรงมันเกมไม่ออกเลย
คนทะเลมัดเองแกไม่เอาอีกนะ
มัดแกง่ายแล้วมัน นั่นเนาะ
เอาไปเลย
ขึ้นไปทางทำในทาง
ขึ้นแล้วเนี่ย
เดินมาแล้วจะเดินไปนาก่อน ที่นั่นแม่เป็น
ที่เหลือปลากันหนังดีไหม
เอาร้อนเนาะเว้ยแดดยังร้อนเว้ย
เขียนยังเทมาเลย ใครรถแกที่
เอามันช่าง
ออกแล้ว
ไปเลยเนาะ
เออไป
ออกเลยไปชุด เคียวก็ออกกันแล้ว
รอแกถอยดูดีๆก่อน
เอาลองคำถามขยับขึ้นมาก่อนนะ
ลองขยับดูถามขยับดู
กลางหลักเกี่ยวแขหาง
แต่รถไถนะ
ให้ นี่ก็เส้นหนึ่ง
นี่ละไอ้ปักนั่นเอาลากไปใส่หางรถไถเร็ว
นี่แหละเอส
โอ้
เอสมีการลุยโคลนนี่นะนี่ เออไว้เลยพักได้ครับใช้มาตรงนี้
ใครป้ามาขับเป็นไหม
เข้ามาเลย
ปักครับเห็น
มันท้ายไทยรถติดนี่นะ มึงเรียนจบยัง
ยัง
เป็นได้
ไปโยไทยละ
ตั้งไว้เจ็บนะมาแล้วหายหมด
จะดูจะดู ไป เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ